หรือสงกรานต์คนไทยนะฮะ หมู่เฮาถึงหมดนะครับก็ขอถือโอกาสนี้นะฮะก็ขอเอา น้ำส้มปอยน้ำอบน้ำหอมนะฮะ มา รดน้ำดำหัวผู้อาวุโสถึง8ท่าน การ ที่ผ่านมาถ้าว่าหมู่เฮานะฮะได้ล่วงเกิน ทางวาจาทางใจหรือขึ้นไปต่างๆนานา ก็ ขอถือโอกาสนี้นะฮะก็ขอ สัมมาคารวะขอลดโทษ ให้อภัยกับหมู่เฮาถึงหมดนะฮะ ถ้าว่า เคยล่วงเกินท่านเนาะ ก็ขอถือโอกาสนี้นะฮะลดโทษนะฮะเพื่ออภัยกันถึงหมดนะฮะหลังสงกรานต์แล้วก็ค่อยว่ากันใหม่นะครับเนาะ
เอาออกเลยใช่
ก็ขอถือโอกาสนี้ครับก็ขอ ถือว่าเขาเนี่ยได้มาสัมมาคารวะแล้วก็อยากจะขอ คำอวยพรนะฮะ จากหมู่ ลุงเอาเจ้าปูนะครับ ถึง8ท่านเนี่ยหรือเอาตัวแทนก็ได้เนาะท่านเดียวพอละนะครับ นอกนั้นก็ว่าในใจเอานะครับเนาะ ขอมาที่ที่ประชุมครับ จะเอาไข